ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวย ครับผม มื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผม มื้อวานนี้ก็แตกสามตัวเนาะครับผม เทิงสองตัวเทิงสามตัวเนาะครับผม ก็ดีใจครับผม ดีใจที่หวยเข้าหรือแนวทางเข้าเนาะครับผม ก็ถ้า FC ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม อาจจะมีเสียงนั่นเนี่ยจักหน่อยนะครับผม พอดีว่าก็เพิ่งขึ้นมาเกี่ยวข้าวนะครับผม เพิ่งขึ้นมาเกี่ยวข้าวก็เลยได้แนวทางฮานอยพ่อลึกลับนะครับผม มาฝากให้กับ FC นะครับผม ก็มีตัวใดเด็ดตัวใดดีก็ลองพิจารณาไปพร้อมๆ กันเลยครับ ครับผม วันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับผม ฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับ วิ่งนะครับผม วิ่ง 7 กับ 0 นะครับผม สามตัวก็มี 705 486 123 นะครับผม ตัวเด่นก็ 075 นะครับผม ตัวสองตัวก็มี 75 78 76 5 05 นะครับผม 05 08 07 นะครับผม ตัวเด่นก็ 75 05 07 นะครับผม ถ้า FC มักเล่นสองตัวหลังเนาะครับผม ก็ลองตัดเล่นเบิ่งนะครับเด้อ 86 นะครับผม 86 23 นะครับผม ก็ลองตัดเล่นเบิ่งนะครับผม เพราะว่าเลขของคุณพ่อก็เข้ามาตลอดนะครับผม เข้ามาตลอดสำหรับที่ว่าเอามาฝากให้กับ FC นะครับผม ก็เข้ามาตลอดตั้งแต่แรกนะครับผม ก็พลาดเป็นส่วนหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ก็มีสามตัวแตกหลายเนาะครับผม สามตัวแตกสนั่นเมืองเลยครับผม มื้อวานนี้ก็แตกสามตัว มื้อนี้ก็รอรับชมหรือรับฟังไปพร้อมๆ กันครับผมว่ามื้อนี้จะแตกแบบต่อเนื่องบ่นะครับผม สำหรับเลขสามตัวนะครับผม เฉียดแล้วเฉียดอีกนะครับผม แตกจนได้ครับผม สำหรับสามตัวตรงๆ มื้อวานนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอให้แตกคือเก่านะครับผม ก็สาธุเด้อครับเด้อ ขอให้แตกคือเก่านะครับผม สำหรับฮานอยพ่อลึกลับนะครับผม ก็สิได้มีทุนมีหยังซื้อกับข้าวกินไปมื้อๆ นะครับผม ก็ขอให้ FC ได้รับโชคใหญ่นะครับผม ได้รับโชคใหญ่หรือโชคน้อยก็ขอให้รับ เพราะว่า FC ก็สายบุญก็หลายเนาะครับผม ที่ว่าได้ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ร่วมกับกล้า ก็ขอให้บุญนี้ ขอให้ส่งคืนไอ้ FC ทุกคนเนาะครับผม ให้ได้รับโชคไปพร้อมๆ กัน เทิงกล้าเทิงโชคเนาะครับผม ก็ขอให้ได้รับโชคไปพร้อมๆ กันนะครับเด้อ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม เดี๋ยวโชคก็สิได้ มื้อนี้เนาะครับผม ถ้ามีโอกาสก็สิได้เอาแนวทางเนาะครับผม ของหม่อมเนาะครับผม แนวทางของหม่อมไอ้ฮานอยเนาะครับผม ได้ลงให้หรือลงให้ FC เบิ่งเนาะครับผม เพราะว่าก็เพิ่งเอาลงให้เป็นมื้อที่สองเนาะครับผม ครับผม อันนี้ก็ได้เอาฮานอย ฮานอยพ่อลึกลับมาฝากให้กับ FC ก่อนเนาะครับผม หาเทื่อ FC อยากจับไปเล่นหุ้นก็ลองเล่นได้เนาะครับผม สำหรับเลขวิ่งเข้าตลอดครับผม ถ้าว่าอยากรวยเล่นเลขวิ่งเลยครับผม รวยแท้ครับผม เลขวิ่งคุณพ่อบ่เคยพลาดจักมื้อครับผม คือเข้ามาตลอด หาเทื่อก็เข้าเบิ้ลเนาะครับผม 777 อย่างนี้ครับ เทื่อก็เข้า 7 สองตัวน้อยหนึ่ง เข้า 7 ตัวหนึ่ง เข้า 0 จั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าเลขคุณพ่อเพิ่นบ่เคยพลาดเนาะครับผม เลขวิ่ง วันนี้ก็ขอให้แตกสามตัวคือเก่าเนาะครับผม ก็สาธุเด้อครับเด้อ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ